ครับ
มาต่อกันที่แฟนบอยจีนกันบ้างดีกว่า โอ้โห จัดหนักจัดเต็มจริงๆ จัดโปรเจกต์นี้กับน้องลิซ่านะคะในโอกาสครบรอบ หก ปีวง BLACKPINK ด้วย ซึ่งเขาบอกว่าการที่แฟนบอยคนนี้ออกมาทำให้กับลิซ่าเนี่ยเสียเงินไปหลายล้านบาทเลยล่ะค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องนั้นนะคะ อย่างที่ได้แจ้งกันไปก็คือวันที่ แปด เดือน แปด หรือว่า แปด สิงหาคม เป็นวันครบรอบการเดบิวต์ หก ปีของเกิร์ลกรุ๊ปวง BLACKPINK ค่ะ เรามาดูวง BLACKPINK กันก่อนนะคะ ซึ่งงานนี้ไม่เพียงแฟนๆนั้นจะติด แฮชแท็กร่วมแสดงความยินดีกับสี่สาว ไม่ว่าจะเป็นเจนนี่ จีซู โรเซ่ และลิซ่ากันทั่วโลก จนฮอตครองเทรนด์ Twitter มาตั้งแต่ค่ำคืนที่ผ่านมา แต่งานนี้ยังมีแฮชแท็กนะคะแล้วก็ keyword ค่ะ เพื่อแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าลลิษา มโนบาล สมาชิกชาวไทยของวงนี้โดยเฉพาะด้วย ซึ่งสาเหตุที่ชื่อของน้องลิซ่าฮอตครองเทรนด์เนื่องในวันครบรอบการเดบิวต์ครบ หก ปี ไม่เพียงแต่แฟนๆจะร่วมยินดีนะคะ แต่น่าจะเป็นเพราะว่าชาวเน็ตนั้นต่างตื่นตาตื่นใจค่ะ กับหนึ่งในโปรเจกต์แสดงความยินดีจากแฟนบอยจีนนามว่ามิสเตอร์หวังหวังนะคะ ที่เขาขอจัดใหญ่จัดเต็ม โปรเจกต์แสงสีเสียง เพื่อแสดงความยินดีที่น้องลิซ่านั้นเดบิวต์ครบรอบ หก ปี แบบสุดปังอลังการใน สิบ เมืองที่ประเทศจีนเนี่ยแหละค่ะ เป็นภาพอันนี้เป็นของจริงเลยนะคุณผู้ชม ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ บนชาร์ตมีบอร์ด Hot Trending Songs นะคะล่าสุดก็ยังปรากฏชื่อ สอง เพลงเดี่ยวของน้องลิซ่านั่นก็คือลลิสาและมันนี่ฮอตนะคะในการที่ครอง สอง อันดับแรกของตารางอยู่ หลังจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วน้องลิซ่านั้นสร้างประวัติศาสตร์ค่ะเป็นศิลปินหญิงคนแรกนะคะที่คว้าแชมป์ชาร์ตนี้มาครองได้สำเร็จจากเพลงลลิสาขณะที่เพลงมันนี่เองนะคะก็กระโดดจากอันดับที่สามมารองแชมป์นะคะมาเป็นรองแชมป์ในสัปดาห์ล่าสุดนี้ค่ะ และนี่ก็ยังไม่นับรวมกับคลิปขอบคุณแฟนๆเนื่องในโอกาสเดบิวต์ครบ หก ปีของสี่สาววงนี้ ที่เพิ่งมีการเผยแพร่ออกมาแฟนๆ นั้นก็กดไลค์กดแชร์นะคะกับช็อตแจกความสดใสแบบสวยๆ cute ๆ ของน้องลิซ่าในคลิปนี้แบบรัวๆ กันเลยทีเดียว ส่วนใน ไอ จี Story นะคะของวง BLACKPINK เองล่าสุดอัปเดตเกี่ยวกับซิงเกิลใหม่นะคะ Pink Venom ค่ะ ที่จะปล่อยในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้ รวมทั้งกิจกรรมฉลองการเดบิวต์ครบรอบ หก ปี ของวงแบบ virtual นะคะในแอปพลิเคชัน Zepeto ว่าจะมีขึ้นระหว่างวันที่ แปด จนถึงวันที่ สิบห้า สิบห้า สิงหาคมนี้ค่ะ เนี่ยสุดปังอลังการจริงที่นะบอกว่า
สุดยอดมาก
ของจริงนึกว่าเป็นภาพ ซี จี อะไรใดๆ ไม่ใช่นะคะเป็นภาพจริงๆเลย
ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้แฟนบอยคนนี้เขาก็ทุ่มแบบนี้มาเรื่อยๆอยู่แล้วเพื่อน้องลิซ่าคือชื่นชอบน้องลิซ่ามาก
ครับ
แล้วก็ไม่ใช่เพียงแค่แฟนบอยคนนี้เท่านั้นนะคะนอกจากนี้ก็มีกลุ่มอื่นๆอีกที่เขาบอกว่ามีการทุ่มมากถึง เก้าสิบ ล้านบาท ในการที่จะขึ้นภาพบิลบอร์ดน้องลิซ่านี่แหละเนื่องในโอกาสครบรอบต่างๆ ก็ทำให้เห็นนะคะว่าเด็กไทยคนนี้แหละมีคนรักไปทั่วโลกจริงๆ
พ่อจีนแม่จีนเนี่ยเขารักใครแล้วเขาทุ่มสุดตัวจริงๆนะ มีสำนวนเคยบอกว่า
อืม
เฮ้ย เราให้ได้ทุกอย่างยกเว้นแต่เดือนกับดาว แต่ใช้ไม่ได้สำหรับพ่อจีนแม่จีน ขนาดดวงดาวบนท้องฟ้าเนี่ยก็ยังเคยซื้อให้กับศิลปินมาแล้ว
ใช่ ไปตั้งชื่อเลย
ถูกต้องโอ้โห สุดยอดมากๆอ่ะเป็นกำลังใจให้ด้วยเลยกันนะครับ
อืม ค่ะ